พามาดูวิธีปูกระเบื้องแผ่นสี่สิบด้วยปูนเปียกกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เขี่ยปูนให้เสมอกับแผ่นด้านข้างก่อนนะครับผม เติมปูนให้เต็มนะครับ ในส่วนที่มันไม่เต็มนะครับ และเกลี่ยให้เสมอกับแผ่นด้านข้างก่อนนะครับผม นี่นะครับ เขี่ยแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เมื่อเสมอกับแผ่นด้านข้างแล้วนะครับ ให้เราเขี่ยปูนออกอีกนะครับ ออกจากตัวแผ่นด้านข้างลงมาประมาณครึ่งเซนนะครับ เขี่ยออกแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม เมื่อเรามองว่าได้ระดับใกล้เคียงแล้วนะครับ จากนั้นให้ใช้เกียงปาดไปแบบนี้นะครับ ปาดให้หน้าปูนเรียบแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ปาดเส้นตามแผ่นแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้เส้นแล้วนะครับ ก็นำกระเบื้องมาวางได้เลยนะครับ ดูนะครับ เมื่อเราปาดได้หน้าเสมอแบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่เคาะเยอะนะครับ และวิธีเคาะเพื่อเช็ดว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า ก็คือจะต้องมีปูนปลิ้นออกมาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เมื่อเราลดลงมาแค่ครึ่งเซนนะครับ ในส่วนปูนที่มันปลิ้นออกมาก็จะมีไม่เยอะนะครับ จะปลิ้นออกมาทั้งสองมุมนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องหมายว่าปูนของเราเต็มหน้านะครับผม เมื่อเราปูได้ระดับแล้วนะครับ ค่อยมาหาเส้นนะครับ ค่อยมาเช็ดว่าแนวเส้น แนว แนวร่องนะครับ ใช้คำว่าแนวร่องนะครับ เราค่อยมาดูร่องนะครับ ก็ทำให้ร่องมันตรงกันนะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีปูกระเบื้องที่ง่ายก็คือเราต้องวางปูนนะครับ <coughs> วางปูนให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผม เมื่อเราวางปูนได้ระดับดีนะครับ เราก็จะใช้เวลาในการจัดกระเบื้องน้อยนะครับ